สวัสดีครับ ผมนายสิทธิพงษ์ลอยหา ชั้นม.5/3 เลขที่ 23 วันนี้จะมานำเสนอ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงทำนาย การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงทำนายคือ เทคโนโลยีซึ่งเรียนรู้จากประสบการณ์ เพื่อทำการทำนายพฤติกรรมบางอย่างที่เกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งจะทำให้สามารถช่วยในการตัดสินใจทางธุรกิจได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งประกอบไปด้วยเทคนิคหลาย ๆ ด้าน ประกอบไปด้วยหลักสถิติการเรียนรู้ของเครื่องมือและการทำเหมืองข้อมูลในทางธุรกิจ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงทำนายเป็นการสร้างโมเดลของรูปแบบซึ่งได้มาจากข้อมูลในอดีต เพื่อหาโอกาสหรือความเสี่ยง รวมทั้งแสดงกรณีศึกษาในด้านต่างๆ ที่น่าสนใจเอาไว้อีก